รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกุ้งก้ามกรามของไทยมีอนาคตสดใสในเพลานี้แล้วนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรีนะครับ
ผ่านราชบุรีเห็นมีงานเข้า ออกร้านเหลือบ
ที่นี่
ตำบล
ดอนใหญ่
ด้วยช่วงเวลาและสภาวะที่ไม่แน่นอนของการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามทำให้มีเสียงร้องโอดโอยตามมาอย่างมากมายแต่เพลานี้เสียงร้องนั้นจางหายไปแล้วเพราะเราได้พิสูจน์ให้ตลาดในต่างประเทศเห็นว่าสารที่ติดอยู่ในตัวกุ้งเป็นสารธรรมชาติมิได้เกิดจากการเลี้ยง
เป็นกุ้งก้ามกรามนี่แหละครับแต่ว่ามีกุ้งขาวผสมนิดหน่อยเพื่อให้กุ้งก้ามกรามมันคือเพศผู้ล้วนเนี่ย เขากินอาหารน้อย พอกินน้อยแล้วน้ำมันจะไม่ค่อยสีมันไม่เข้มแพลงก์ตอนไม่ค่อยบูมก็เลยต้องเอากุ้งขาวผสมหน่อย แต่ไม่ใช่เมนหลักไม่ใช่เป็นกุ้งขาว เป็นกุ้งก้ามกราม
และไม่ได้เป็นอันตรายต่อการบริโภคแต่อย่างใด
อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-10 ตัวโลเพศผู้ล้วนเนี่ยข้อดีก็คือว่าไซส์เขาจะเสมอกันราคาเนี่ยจะได้ค่อนข้างดีดีกว่ากุ้งไซส์ตัวเมียแล้วเขากินน้อยไม่เปลืองแต่ว่าอัตรารอดสูงเพราะว่าไซส์เขาเสมอกัน
ทำให้ตอนนี้ทั่วโลกยอมรับกุ้งก้ามกรามของไทยไม่ว่าซีกยุโรปอเมริกาหรือเอเชียอย่างจีน
สาวนากุ้งมันยุ่งจริงนะพี่จ๋าไม่มีเวลาแต่งหน้าตามาเข้ากลุ่ม
จีนเปิดให้กุ้งก้ามกรามเข้าไปขายในบ้านเขาได้แล้ว
ไนโตรฟูแรนเป็นอันตรายต่อคนไหมไม่เป็นอันตรายกุ้งขาวมันมีแต่มันมีน้อยไม่เกินค่ามาตรฐานแต่กุ้งเปลือกหนาทั้งหมดหอยปูกั้งเอาไปวิจัย แล้วก็ทำให้ฝรั่งแล้วก็ให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่า สิ่งนี้มันเกิดจากธรรมชาติ มันไม่ได้เกิดจาก
ยาปฏิชีวนะ
ปฏิชีวนะ แล้วก็วิจัยเสร็จแล้วก็ตีแผ่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทั่วโลกจนทำให้ เวลา1 ปีที่เราจัดการเรื่องนี้จนจบ ต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณกรมประมง
นายกสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยคาดการว่าอนาคตเป็นไปได้ว่าเราอาจไปยืนเป็นเบอร์หนึ่งของการเลี้ยงและการส่งออก
คุณภาพครับโอ่งเหมือนองค์ราชบุรี
ประกาศไปเลยว่านี่คือกุ้งก้ามกรามสเปคที่เท่าไหร่อะไรยังไงมันจะได้ยุติธรรมเพราะสรีระเขาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ใช้มาตรฐานตัวเดียวกันทั่วโลกเนี่ยมันไม่ถูกกรมประมงเองเห็นว่าเกษตรกรก็ไม่ได้ใช้จริงแล้วมันเกิดจากเปลือกจริงๆจากผลการวิจัยก็เลยเอาผลการวิจัยมาหลังจากนั้นก็ไปคุยกับทางการจีน นะครับพอคุยกับจีนเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เป็นข่าวดี นะครับจีนก็รับกุ้งเรา นะครับตอนนี้ก็รับทั้งเป็นกุ้งฟีด นะครับเป็นกุ้งสดฟีดเป็นกุ้งต้มฟีดแล้วก็ล่าสุด ไม่กี่เดือนที่ผ่านมารับเป็นกุ้งเป็นได้ด้วย
การต่อสู้การพัฒนาการวิจัยต่อการเลี้ยงกุ้งของไทยมีตลอดเวลามิได้หยุดหย่อน
ที่นี่อำเภอ
บางแพ
บางแพ ได้มาบางแพ เมืองราชบุรี
เมืองราชบุรี
โอ้ว่าคนที่นี่เขาเลี้ยงกุ้งกันหลาย คนชื่อประกอบด้วยนะจ๊ะพี่ชายประกอบคนนี้เฉิดฉายเลี้ยงกุ้งแล้วรวย แต่แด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 
แดแด แด แด
แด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 
แดแด
ที่นี่
กุ้งก้ามกราม GI
กล้ามกราม GI เนี่ย สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามอาจมิได้ยุ่งยากเหมือนอย่างที่คิดถ้าเรารู้การจัดการและการแก้กันขอรับ
ที่นี่
เป็นเมืองหลวงของกุ้งก้ามกรามสุดยอดของผู้เลี้ยงกุ้งแล้ว
สุดยอดของผู้เลี้ยงกุ้งแล้ว
ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลางทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเงินหลายหมื่นล้านอยู่ในวงการเลี้ยงกุ้งเพียงแต่ว่าเราจะเลือกหยิบจับอย่างไรเท่านั้นแหละนะ <laughs> จะบอกให้อำเภอบางแพราชบุรี
เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลาย